สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับที่ เป็นดวงในปีใหม่นี้นะครับครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมหรือครึ่งเดือนแรกของปีพุทธศักราช 2568 นะครับในเรื่องการงานและก็ในเรื่องการเงินนะครับว่าในครึ่งเดือนแรกนี้ของเดือนมกราคมนะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับสำหรับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้จะพอจะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่หมอหยุ่นได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับไม่ได้เป็นของทุกๆคนที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในโลกนี้นะครับเพียงแต่เป็นพลังดวงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ให้ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับทีนี้มาดูนะครับว่าการงานนะครับของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ ในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้นะครับวันที่1ถึง15 มกราคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับการงานธุรกิจของท่านนั้นจะ เป็นแนวทางใดนะครับที่จะส่งผลในเรื่องของการเงินผลรายได้ผล ประโยชน์ที่มีเข้ามานะครับว่าชาวราศีสิงห์นั้นลัคนาสิงห์ นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพลังดวง การงานการเงินของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับเปิดไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Magician ขึ้นมาครึ่งเดือนแรกนี้นะครับของปีใหม่ ของครึ่งเดือนแรกของมกราคมนะครับก็ถือว่า The Magician ท่านมีศักยภาพสูงนะครับที่ท่านจะสร้างโอกาสดีๆนะครับที่ให้ท่านไปสู่ความสำเร็จสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับด้วยความเป็น The Magician นั้นผสมด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ก็ตามอาวุธครบมือนะครับเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับนักเป็นสร้างโอกาสที่ดีไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีที่จะสร้างความเจริญเติบโตนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ มีศักยภาพสูงในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาเรียกว่าหาเงินเก่งนะครับที่ท่านจะดึงดูดผลตอบแทนเข้ามาอย่างต่อเนื่องใน ครึ่งเดือนแรกของปีใหม่นี้นะครับก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ ความรู้ของท่านโดยเฉพาะการสื่อสารใดๆนะครับ การพูดการจาใดๆการที่จะเสนออะไรก็ตามนะครับที่ได้รับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องที่จะมีเข้ามานะครับ และช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้นะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านเริ่มต้นในการที่สร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับก็เรียกว่าถ้าใครเป็นเกี่ยวกับการ ใช้คำพูดในการสร้างอาชีพนะครับก็จะมี งานเข้ามาเยอะเป็นพิเศษอาจจะมีการเดินทางอะไรบ่อยๆนะครับในการเกี่ยวกับ การงานธุรกิจของท่านที่ไปรับงานที่หลั่งไหลเข้ามานะครับหรือบางท่านนะครับที่วางโครงการอะไรใหม่ๆไว้ในปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นโอกาสของการเริ่มต้นปีใหม่แล้วก็ได้นำมาเริ่มต้นในการที่จะสร้างความสำเร็จรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นต่อไปนะครับ ในความสำเร็จนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ รื่นไหลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ความเป็นเสถียรนะครับสี่ไม้เท้าขึ้นมานะครับความสำเร็จนี้ที่ท่านได้เฉลิมฉลองกับ ผลตอบแทนที่มีในความสำเร็จนะครับก็จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่นคงด้วยความเป็นเสถียรต่อไปตลอดระยะยาวนะครับ สี่ไม้เท้าในเรื่องของการดุม ในเรื่องของการดุมพระนะครับเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินนะครับที่จะมีจากความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้ท่านนั้น มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนะครับเปี่ยมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองที่ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีกินมีใช้ด้วยความสุขอบอุ่นจากรายได้รายรับผลประโยชน์ตอบแทนที่มีเข้ามานะครับและก็เดชาริออดนะครับสถานการณ์ของการแข่งขันจะเปิดโอกาสให้ท่านอยู่ในแนวหน้าของการได้รับชัยชนะนะครับเดชาริออดขึ้นมาในเรื่องของสังคมนะครับสังคมรอบข้างเว้ย สังคมของ ปัจจุบันนี้จะส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้รับโอกาสดีๆนะครับอยู่ในช่วงของการแข่งขันทุ่มเทก็ตามท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆของความสำเร็จมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับ ที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับที่ส่งผลให้ท่านได้รับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางธุรกิจยานยนต์อะไรก็ตามนะครับหรือทางโลกโซเชียลที่มีการแข่งขัน ในเชิงอยู่ในแนวหน้านะครับก็ได้รับความสำเร็จขยายกว้างขวางนะครับได้รับความนิยมได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่รุ่งเรืองสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องให้กับ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้ในปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นั้นจะทำให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก้าวออกไปจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่กองความรุ่งเรืองที่รออยู่เบื้องหน้าในการที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งนะครับความเป็นเสถียร ในความสำเร็จในความอุดมสมบูรณ์ต่างเงินทองทรัพย์สินนะครับต่างรายได้รายรับผลประโยชน์ที่มีเข้ามาแต่อาจจะมีสภาวะของการ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับไม้เท้าที่จะต้องต่อสู้นะครับหรือเรียกว่า ต้องพยายามพอสมควรในการต่อสู้กับสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผู้ร่วมงานหรืออะไรก็ตามนะครับหรือบางทีในเรื่องของความย้อนแย้งในใจของตัวเองก็ตามนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในสถานการณ์บางอย่างนะครับที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องเจอนะครับที่บางทีในเรื่องของความคิดเห็นบ้างอะไรบ้างที่บางทีนะครับนำเสนอออกมาแล้วบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้รับการ เห็นด้วยเห็นงามในบางโอกาสที่มีเข้ามานะครับหรือการปกครองในระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าเจ้านายกับลูกจ้างนะครับที่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของความ ย้อนแย้งกันหรือไม่ค่อยลงรอยกันในช่วงครึ่งเดือน แรกของมกราคมนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ก็สถานการณ์ต่างๆนั้นก็จะรับการคลี่คลายเข้าใจกันในทางที่ดีได้ด้วยการคุยด้วยการ จับมือก้าวหากันนะครับด้วยการหันหน้าคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่จะออกจากสภาวะอะไรที่เป็นความยุ่งยากนั้นได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับที่ไปสู่เส้นทางที่ดีๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างกับ ลูกจ้างก็ตามนะครับ10ถ้วยนะครับ ก็มีความ สำเร็จที่เข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะว่าใครก็ตามที่จะ หรืออะไรก็ตามนะครับที่จะเป็น อาริไอเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นก็จะเป็นพลังที่ให้พลังของความอบอุ่นเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับหรือพลัง แห่งความรักความอบอ้อมสามัคคีในทิศทางที่ดีนะครับก็จะให้กลายเป็นจากอาริกลายมาเป็นมิตรภาพที่ดีที่จะเป็นเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในทิศทางที่อบอุ่นนะครับ และก็ไปสู่ความสำเร็จ ยกระดับของความเติบโตนะครับเด็กถือเหรียญนะครับ บางโครงการนะครับของชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับถ้ามีการเตรียมการวางแผนเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสในการเริ่มต้นอาจจะรอในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับที่จะ เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลทำให้ยังไม่มีดำเนินการในที่ผ่านมานะครับสถานการณ์นั้นก็ได้รับโอกาสนะครับนำมาเริ่มต้นนะครับอาจจะเจอกับหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุนนะครับหรือท่านได้เงินก้อนเงินทุนที่รออยู่นะครับในการที่จะลงทุนในการที่ทำธุรกิจหรือกิจการขยับขยายเติบโตมากกว่าเดิมยกระดับความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับก็จะได้มีเงินเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนนะครับในการที่จะทำให้ท่านสร้างโอกาสของการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะครับที่จะยกระดับความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็การยืดหยุ่นผ่อนปรนและก็รู้จักผ่อนคลายนะครับราชินีถือดาบไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามท่านจะแก้ปัญหาได้ในทิศทางที่รอบคอบที่ปลอดภัยนะครับรู้จักในการที่จะพิจารณาไตร่ตรองจากความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับมาผนวกมาผสมกับความรู้ความสามารถของตัวเองนะครับตั้งประสบการณ์ของตัวเองต่างๆนะครับก็แม้จะมีสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่เป็นสภาวะของการไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็ตามนะครับแต่ก็จะได้มีการยืดหยุ่นผ่อนคลายนะครับคุยกันวางความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อร่วมแก้ปัญหาต่างๆที่จะไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับสถานการณ์ต่างๆก็จะ ไปสู่เป้าหมายเดียวกันสู่ความปรารถนาด้วยกันนะครับก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น รู้จักยืดหยุ่นเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักความคิดเห็นรู้จักปลอนปนในสถานการณ์ต่างๆครับแล้วก็ The Devil นะครับการทุ่มเท ก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นสู่ของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่า เปิดศักราชมาในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะทุ่มเทเป็นพิเศษนะครับในการที่จะดูแลบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความรุ่งเรืองหรือรุ่งเรืองมั่นคงอยู่แล้วก็ยิ่งให้เติบโต มากกว่าเดิมนะครับก็เรียกว่าสละเวลามากมายนะครับบางทีก็ยอมสละเวลาส่วนตัวเพื่อมาดูแลไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆนะครับธุรกิจสีสว่างธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่นะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะมีในสถานการณ์ของ การที่ท่านทุ่มเทนะครับแล้วก็อาจจะไปสร้างปัญหาเพราะว่าทั้งห้าไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็ The Devil ขึ้นมากับการทุ่มเทของท่านบางทีก็อาจจะไปล้ำหน้าล้ำเส้นนะไปเกิน อะไรของคนที่ก็ไม่ค่อยใส่ใจหรือไปสร้างความอิจฉาให้กับบุคคลรอบข้างก็ได้นะครับที่ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยดูแลในเรื่องหน้าที่การงานนะครับก็จะทำให้ท่าน มีศัตรูขึ้นได้โดยง่ายๆเช่นกันนะครับที่ท่านได้ทุ่มเทและก็เกิดความสำเร็จก็ทำให้ผู้อื่นอิจฉาตาร้อนนะครับที่ไม่ค่อยพึงพอใจกับความสำเร็จของท่านนะครับกับการที่ท่านได้ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่สร้างความมั่นคงความเป็นเสถียรนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสของที่ไปสร้างความไม่พึงพอใจให้กับผู้อื่นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับเพราะว่าความสำเร็จของท่านนั้นภายใต้สำรับนะครับ10 เหรียญที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของธรรมะการงานธุรกิจของท่านนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ให้กับท่านอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จไม่ว่าจะจับตามอะไรก็ตามนะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับด้วยเสน่ห์มีเสน่ห์ในการที่จะดูแลในการงานธุรกิจของท่านนะครับแม้จะต้องมีภาระอะไรหรือมีอะไรยุ่งยากก็ตามแต่ท่านรู้จักยืดหยุ่นผ่อนคลายในทิศทางที่ดีนะครับที่จะออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่มีปัญหากับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จที่จะมาซึ่งความเสถียรมั่นคงกับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้นะครับในเรื่องของ ลาภะใต้สำรับนะครับใบที่2ท่านจะมีทั้งความสุขุมรอบคอบนะครับใช้เหตุใช้ผลในการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านไม่ว่าจะเข้ามายุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับกับปัญหาที่เจอท่านก็วางระบบระเบียบด้วยความปลอดภัยแล้วก็พิจารณาอย่างใคร่ครวญอย่างรอบคอบอาศัยทั้งประสบการณ์นะครับและก็ทั้งความรู้และก็ทั้งกลยุทธ์ของท่านนะครับศักยภาพของท่านตัดปัญหาทุกๆปัญหาที่ยากแค่ไหนก็ตามนะครับแม้บางทีใครก็แก้ไม่ได้ท่านก็สามารถบริหารจัดการและก็ไปสู่ของการสำเร็จที่จะมาซึ่งโชคลาภนะครับและก็สร้างโอกาสใหม่ๆของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ใครที่รอในเรื่องของการงานธุรกิจ ในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับที่จะเป็นงานหน้าที่ลูกจ้างอะไรก็ตามหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามก็จะมีโอกาสให้ท่านนั้นได้สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะครับเป็นโอกาสของการไปสู่เส้นทางของความเติบโตต่อไปที่จะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับแต่ถ้ามีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็จะยิ่งยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่ท่านนั้นได้เปลี่ยนพยายามทุ่มเทเอาใจใส่ด้วยความใส่ใจก็ขยับความเติบโตนั้นมากยิ่งขึ้นไปสู่ของ เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่จะมานะครับโดยทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ที่จะได้รับและก็เสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องทำให้มีความสุขอบอุ่นในครอบครัวที่มีเงินมีทองความสำเร็จที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีอะไรที่น่าต้องห่วงในเรื่องของการงานธุรกิจของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับมีแต่บางทีในเรื่องบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้เป็นปัญหาต้องรับมือต้องแก้ไขอาจจะเกี่ยวข้องกับระหว่างลูกน้องนายจ้างลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างกับลูกจ้างนะครับที่อาจจะมีบ้างในบางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ไม่ลงรอยกันนะครับหรือบางทีลูกจ้างลูกน้องมีความกระด้างกระเดื่องบ้างในบางโอกาสนะครับก็เท่านั้นเองนะครับแต่สถานการณ์ต่างๆได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีและด้วยความรู้ประสบการณ์ของท่านจะสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องคนว่างงานก็มีโอกาสได้รับข่าวดีในการงานที่จะมีเข้ามานะครับทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะครับว่าการเงินนั้นจะบอกอะไรให้ต้องรู้และก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่าในเรื่องของการเงินนะครับ The Fool นะครับงานจากอิสระ งานฟรีแลนซ์นะครับจะสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องให้เกิดความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้รายรับรายได้เข้ามาให้กับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้รับสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับที่ต้องระมัดระวังกับการใช้จ่ายที่บางทีก็ลืมคิดหน้าคิดหลังด้วยความเป็นเดอะฟูนะครับบางทีก็จ่ายอะไรออกไปง่ายๆที่ไม่ได้ตันยั้งคิดนะครับแล้วก็จะส่งผลในเรื่องของกระทบถึงความวิตกกังวลได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับใครที่ใช้จ่าย โดยที่ขาดการยั้งคิดนะครับก็อาจจะทำให้ท่านนั้นสิ้นเปลืองเงินเพราะฉะนั้นจึงอาจจะต้อง วางระบบระเบียบทางการเงินการจะใช้จะจ่ายอะไรก็มีการคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้การเงินของท่านมีความปลอดภัยใช้ออกไปแล้วก็เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับ สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันนะครับ7ไม้เท้าแล้วก็จะเป็นสถานการณ์ของการทุ่มเทนะครับที่ได้รายได้ได้รับเข้ามาเรียกว่าต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่ได้เข้ามาง่ายๆในเส้นทางการเงินนะครับที่ไอ้เจ้าราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้รับนั้นก็มีการทุ่มเทบางท่านก็จะมาจากโครงการที่ต้องแข่งขันนะครับที่คว้ากับองค์การสำคัญสำคัญเข้ามาแล้วก็มีผลประโยชน์ตอบแทนมากมายนะครับในไพ่กลางนะครับในจำนวน5ใบใบที่3นะครับที่อาจจะคว้ารายได้รายรับจากการทุ่มเทและก็จึงต้องคิดไตร่ตรองคำนึงถึงการเงินด้วยความปลอดภัยนะครับว่าการจะใช้จะจ่ายก็สร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันด้วยความหนาแน่นนะครับอย่าใช้จ่ายเพลิดเพลินตามอำเภอใจเพราะอาจจะส่งผลให้มีความกังวลในทางการเงินได้เช่นกันถ้าหากว่าท่านไม่ไตร่ตรองหรือใช้จ่ายที่ไม่ค่อยคิดใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ก็ไปที่ใบต่อมานะครับสถานการณ์อะไรที่เข้ามาเกี่ยวกับการเงินนะครับอาจจะเข้ามาบทปุบปับจับพลันตันด่วนให้เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนการใช้การจ่ายของชาวราศีสิงห์นะครับก็ให้รับมือด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะยกระดับความเติบโตทางการเงินของท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆเพราะว่าในเรื่องของโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่อย่างกล่าวมาในเรื่องของการงานนะครับเด็กถือเหรียญเหมือนกันที่จะทำให้ท่านสร้างรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีอาจจะมี เส้นทางใหม่ๆนะครับของธุรกิจใหม่อะไรก็ตามหรือหน้าที่อาชีพอะไรใหม่ๆของท่านที่จะเข้ามาบางทีก็จะเป็นสถานการณ์ ถ้าอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสถานการณ์ของการพุบปับจับพลันตันด่วนในการมาสร้างโอกาสทางการเงินนะครับที่จะ สร้างโอกาสของความเติบโตทางการเงินของท่านนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเพิ่มเส้นทางของรายได้รายรับเข้ามาซึ่งแม้จะมีมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านบางทีก็ไม่ทันคิดนะครับก็อยู่ๆก็มีการปุบปับจับพลันตันด่วนนะครับเพราะบางทีนั้นท่านด้วยความเป็นเดอร์เมจิกเชียนนะครับบางทีก็ท่านสร้างโอกาสขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับในการที่จะสร้างโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับแนวทางใหม่ๆในการที่สร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับหรือบางสถานการณ์อะไรที่ทำให้เป็นปัญหาทางการเงินนะครับ ที่รอ ด้วยความ บาดเจ็บอยู่นะครับอาจจะสร้างโอกาสให้ท่านจบสภาวะนั้นแล้วก็ทางการเงินเข้ามาเป็นข่าวดีๆนะครับก็อย่างคนที่ว่างงานอยู่นะครับใครที่รอในเรื่องของการงานนะครับที่ไม่มีรายได้รายรับในปีที่ผ่านมา นะครับก็จะมีโอกาสตัดจบแล้วก็มีข่าวดีๆในเรื่องของการมีงานมีอาชีพทำนะครับที่จะสร้างรายรับรายได้ทางการเงินเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสนะครับหรือบางท่านนะครับก็มีในเรื่องการเสี่ยงดวงนั้นก็จะมีบ้างนะครับในครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนี้นะครับแต่อาจจะไม่มากมายนะครับเดลิเวอร์ขึ้นมาก็จะเป็นเส้นทางทางการเงินเกี่ยวกับฟลุกๆนะครับเข้ามาให้พอได้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในการงานการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในครึ่งเดือนแรกมกราคมนี้นะครับการเงินที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องใช้จ่ายนะครับให้พิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะใช้จะจ่ายนะครับสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันด้วยความใส่ใจอาจจะมีบางสถานการณ์ทางการเงินที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนที่ต้องรับมือด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางการเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับจะเงินเข้ามาเติมเต็มอยู่เรื่อยอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเส้นทางเดิมที่มั่นคงอยู่แล้วก็เส้นทางใหม่ๆนะครับเข้ามาเติมเต็มให้ท่านยกระดับความร่ำรวยไปสู่เส้นทางความเศรษฐีมากยิ่งขึ้นรวยมากยิ่งขึ้นนะครับก็สู่ความเติบโตรุ่งเรืองทางการเงินและก็ความสำเร็จในเรื่องของการงานที่เกิดขึ้นกับโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับที่สร้างรายได้รายรับแล้วก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนี่ก็คือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในการงานการเงินในครึ่งเดือนแรกของมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็มีความสุขมั่งคั่งมั่งมีเฮงๆปังๆตลอดปีใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ